ดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีค่
ับ
ะ
ะ
พวกเราแฟนคลับบี้
พวกเราแฟนคลับบี้ KPN
KPN ครับ
BKPN
ค่ะ
ก็สำหรับวันเกิดปีนี้นะครับ พวกเราก็อยากจะขออวยพรเนี่ยให้ตัวของบี้เองเนี่ยมีความสุขในทุกๆด้านเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงาน แล้วก็เรื่องของ ยังไงดีอะครอบครัวรวมถึงความรักที่จะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ด้วยก็ยังไงก็ฝากทุกๆคนนะครับ ช่วยติดตามผลงานของบี้ด้วย เราก็จะอยู่ด้วยกันแบบเนี้ยเป็นครอบครัวอย่างเงี้ย เรื่อยๆต่อไปตราบที่ ใครสักคนหนึ่งจะ
ยัง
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 อีกนานครับ
อีกนาน
รักบี้นะครับพวกเรารักบี้ไหม
ก็อยู่ไปเรื่อยๆจนแก่จนตาย
รักบี้ค่ะ
รักบี้ครับสำหรับบี้นะครับ พวกเราก็อยากจะฝากให้บี้เนี่ย ช่วงนี้ก็งานค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรนะครับ
ดูแลสุขภาพ
ไม่ว่าจะเป็นละครหรือว่าร้องเพลง หรือว่า
เป็น
งานอีเวนต์ต่างๆเนี่ยก็อยากให้บี้เนี่ยดูแลสุขภาพตัวเองเยอะๆนะครับ เพราะว่าได้ข่าวว่าช่วงเนี้ย ค่อนข้างจะมีหวัดนิดหน่อย แล้วก็มีเจ็บคอบ้างอะไรเงี้ย ก็ยังไงพวกเราก็เป็นห่วงเสมอนะครับ แล้วก็ ฝากโปรโมทด้วยนะครับ มูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมนะครับ บ้านเด็กอ่อนเสือใหญ่นะครับ ก็อยากให้ทุกคนเนี่ย มาช่วยกัน
ทำบุญเยอะ
มาดูครับผมมาทำบุญกันเยอะๆ
ทำบุญ
มาดูแลน้องๆนะครับ
ๆน้อง
ให้โอกาสกับน้องๆ ซึ่ง ในอนาคตเนี่ยเด็กๆพวกนี้จะได้โตเป็นผู้ใหญ่ที่ดีต่อไปในสังคมภายหน้านะครับ ขอเชิญชวนทุกๆคนนะครับ มาร่วมทำบุญนะครับ
มูลนิธิเด็ก
ที่มูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมบ้านเด็กอ่อนเสือใหญ่นะครับ สามารถติดต่อมาที่เบอร์ 025417991 นะครับ หรืออีกเบอร์หนึ่ง 025416092ถึง95 นะครับ หรือว่าจะเป็นแฟกซ์ทาง 025416440 Facebook มูลนิธิเด็กอ่อนในสลัมครับ
เฟซบุ๊ก
ขอบคุณครับ
บาย
ค่ะ